ข้อที่หนึ่งก็คือหาบทสวดประจำตัวคุณให้ได้นะคะหนึ่งบทนะคะจำไว้เลยเกิดอะไรขึ้นก็ตามคุณอยากให้ชีวิตคุณดีหรือตอนนี้คุณกำลังจิตตกตอนนี้มีคนด่าคุณตอนนี้คุณถูกกระทำอะไรก็ตามจําไว้ค่ะเอาบทประจำตัวคุณออกมาสวดของครูบทอะไรมีคนถามนะคะพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิ สังคังสารนังคัจฉามิทุกคนคะครูใช้บทเนี้ค่ะในการสวดเวลาก่อนนอนตอนตื่นอ,อยู่เฉยๆหรือว่าล้างจานมีโมมินตล้างจานหรือว่าอะไรก็ตามที่อะอย่างวันเนี้ยทุกคนเวลาอากาศร้อนเราจะหงุดหงิดเปลี่ยนจากหงุดหงิดอะคะ่ะมาท่องมนบทนี้อยู่ๆลมมาค่ะทุกคนอยู่ๆลมมาเลยแล้วอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนที่มันคาดไม่ถึงอะพอเราสวดสวด บทประจําตัวเราอะค่ะสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาอย่างหน้ามหาศัศจรรย์มากเหมือนวันนี้เรารู้สึกอะค่ะเฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้ตังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คาดฝันอะไรนะคะแล้วหลายคนคุณอย่าบอกว่าทําไมถึงเราอะจะต้องใช้ธรรมะมาผสมกับทางโลกทุกคนคะมนุษย์เราทุกคนเราจําเอาไว้ให้ขึ้นใจค่ะเราไม่ได้เอามาปะปนกันให้เปื้อน แต่เรากำลังเอามาผสมผสานให้ทุกอย่างอะค่ะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างบาลาน